สองสาม
โอเคครับอาจารย์ผมมีคำถามครับคืออาคารอยู่อาศัยรวมหรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยเอ่อนับความสูงจาก ตรงไหนครับถ้าเกิดมีห้องเครื่องลิฟต์เนี่ยเอ่อต้องต้องนับตรงเอ่อส่วนที่สูงสุดของห้องเครื่องลิฟต์ไหมครับ
อันนี้ก็ต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในกรณีดังกล่าวเนี่ย มันเป็นกฎหมายผังเมืองรวมหรือกฎหมายผังเมือง
ครับ
หรือกฎหมายควบคุมอาคารเอาพูดในกรณีกฎหมายควบคุมอาคารก่อน
ครับ
นะครับในกฎหมายควบคุมอาคารนี้ก็ต้องแยกกันอีกนะครับว่าหนึ่งก็คือ มันเป็น กฎกระทรวงห้าสิบห้าไหมที่บังคับใช้ในต่างจังหวัดก็ยกเว้นกรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอาคารตรงนี้นะครับอาจจะมีดาดฟ้าหรือไม่มีดาดฟ้าก็แล้วแต่ นะครับ
ครับ
ในกรณีที่หลังคาทรงจั่วหรือปั้นหยาเนี่ยเขาจะคิดความสูงอาคารนะครับจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างนะครับเช่นพื้นดินที่ก่อสร้างเนี่ยมันเป็นเนินเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเริ่มวัดตรงนั้นเพราะต่างจังหวัดเห็นไหมครับมันจะมีเนินมีอะไรแบบนี้
อืม ครับ
นะครับไม่ใช่วัดที่ระดับถนนนะครับ วัดที่ระดับพื้นดินที่ก่อสร้างตรงนั้นแหละ
ครับ
แล้วก็กับส่วนที่สูงที่สุดก็ดิ่งลงมาไง
ครับ
อ่าและตรงนั้นแหละก็คือเป็นความสูงของอาคาร แต่ส่วนที่สูงที่สุดตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็คืออะไร
อืม
ก็ถ้าตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับเขาจะวัดที่ระดับยอดผนัง จะไม่วัดส่วนที่สูงที่สุดโทษทีนะครับเมื่อกี้ นะครับก็คือตรงนั้นแหละ เป็นความสูงอาคารตามกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าก็คืออาคารทรงจั่วหรือปั้นหยาก็คือที่ที่ระดับบนคานหลังคาก็ถือว่าบนคานหลังคาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผนัง
ผนัง ผนัง
ผนังนี่คือรอบนอกนะครับ
ครับ
ถ้าฝาเนี่ยก็อยู่ภายใน
ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าของกรุงเทพมหานคร ถ้าของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือคิดจากไหน ก็คือคิดจากระดับ ถนนด้านหน้าก็ส่วนใหญ่ก็วัดที่กลางเพราะมันนูนที่สุด
อ๋อ
จนถึงระดับสูงสุดอ่าถ้าเป็นแบบนี้ห้องเครื่องลิฟต์เนี่ยโดนแล้ว
นับด้วย
อ่าห้องเครื่องลิฟต์เนี่ยจะโดนแล้ว
ครับ
เพราะมันส่วนที่สูงที่สุดไง
ครับ
อันนี้คือความสูงของอาคารทั่วไปนะของกรุงเทพมหานคร อ่าทีนี้ ถ้าไม่ใช่อาคารทั่วไปอ่ะเช่นเป็นอาคารขนาดใหญ่ นะครับ
ครับ
เช่นมีความอ่ามีพื้นที่นะชั้นหนึ่งชั้นใดหรือรวมกันตั้งแต่ เกิน หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับเกิน หนึ่งพัน ตารางเมตรและ มีความสูงตั้งแต่สิบห้าเมตรขึ้นไป
อืม
ความสูงสิบห้าเมตรเนี่ยวัดตรงไหนก็คือจากระดับกึ่งกลางถนนครับ
ที่นูนที่สุด
แล้วสูงอ่าสูงขึ้นไปถึงยอดข้างบนสุดเลย ระดับสูงสุดอ่าอันนี้คือ อ่าใช้บังคับเหมือนกันกับก็คือในส่วนของ อ่า ความสูงของอาคารนะครับก็คือจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างจนถึงระดับที่สูงที่สุด ส่วนของอาคาร สูงก็เหมือนกัน
ครับ
ก็คือจากระดับที่พื้นดินที่ก่อสร้าง นะครับ
ครับ
อ่า นะครับก็วัดที่ตรงไหน นะครับก็คือวัดที่ ในส่วนที่มันเป็น อ่าเหมือนกับกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าก็คือพื้นดาดฟ้า
อืม
นะครับหรือไม่ก็ที่ยอดผนัง
ครับ
อ่าอันเนี้ยคือถ้ามันเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ
อืม
นะครับทีนี้ ของกรุงเทพย้ำอีกทีนะครับก็คือจากระดับ ถนนถึงระดับส่วนที่สูงที่สุด
อ่า ครับ
นะครับ
กึ่งกลางถนน ตรงที่เป็นหลังเต่า
ครับ
อืมถึงจุดสูงสุดของอาคาร
นะครับก็ก็มีรูปประกอบไว้
โอเคครับ
นะครับเพื่ออธิบายให้ชัดเจนทีนี้ในส่วนของ ความสูงของผังเมืองรวมเนี่ย มันก็มี สองแบบนะครับถ้าอยู่ใน ส่วนของเมืองที่ไม่มี ความสูงเลือดสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติหรือเมืองเก่าเนี่ยเขาจะวัดความสูงเนี่ยเหมือนกับ ในส่วนของ กฎหมายควบคุมอาคารตามข้อที่ กฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าก็คือจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างจนถึงระดับยอดผนัง
อืม
ก็เป็นอาคารทรงจั่วปัญญาใช่ไหมครับ
ครับ
หรือถ้าเป็นหลังคาที่มีดาดฟ้าก็คือจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างจนถึงระดับดาดฟ้าแต่
อืม
ถ้าเป็น อาคารที่มันอยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับ ที่ เป็นเมืองเก่า
อ่า
หรือในส่วนที่เป็นชายทะเลหรืออะไรแบบนี้
ครับ
ก็วัดจากระดับพื้นดินที่ก่อสร้างถึงระดับสูงสุดของตัวอาคาร
อืม
อ่าจะคล้ายๆกับของกรุงเทพมหานครคล้ายๆนะครับ อ่าแต่ของกรุงเทพมหานครนะจำไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่อาคารขนาดใหญ่ไม่ใช่อาคารสูง วัดที่ ระดับกึ่งกลางถนนจนถึงระดับที่สูงที่สุด
อืม
นะครับวัดไม่เหมือนกัน
วันนี้ด้วยไหมครับ
ครับทีนี้ ก็เสริมเข้าไปนิดนึงก็คือ
ครับ
มันก็มีในกฎกระทรวงฉบับที่หกสิบแปดออกมาเพิ่มเติม เขาก็มีการทำ พวก เสาส่งสัญญาณหรืออะไรเนี้ยเสาสัญญาณของอาคาร
ครับ
เพราะฉะนั้นเสาส่งสัญญาณของอาคารเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บนที่สูงๆอยู่แล้ว
อ่าตั้งบนดาดฟ้า
เพื่ออให้มันสามารถส่งสัญญาณไปได้ไกลๆโดยไม่มีอะไรกีดขวาง
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาไม่ได้นำมาคิดเป็นความสูงของอาคารนะครับอย่าลืมนะครับไม่นำมาคิดของความสูงเป็นของความสูงอาคารไม่ว่าจะในกรุงเทพมหานคร หรือใน ต่างจังหวัดที่ใช้กฎกระทรวงห้าสิบห้านะครับความสูงยังเหมือนเดิมตามที่ครูอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ